อันนี้เลยผู้อื่นเครื่องนี้
ของลุงครับ
ของผมบัด
ของลุงมีทะเบียนบ่
ได้หมดครับ
มี
อันนี้
ของลุงคือเก่า
แม้แต่ของผมผมของผมได้ทะเบียนทั้งสองครับ
สองเครื่อง มีทะเบียน นี่คือใบอนุญาต
มีครับผมไม่ได้ถือมานั่อยู่บ้านผม
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวคอยใครนะ
แต่
ผู้กองจะชื่ออะไรนะ
ผมกองล้วนผมหมอ
ผมดงหลวง
ส่วนอยู่อยู่อยู่สพดงหลวงมันบ่
จะชื่อจริง ครับ
ชื่อเราตัวนี้ได้มีอยู่ชื่อจริงผมก็มีละ
สพดงจริงผม
ผมโทรเอาให้เรามาก
เออโทรไหมโทรเรา
เออผมแล้วผมว่าจะคุยกัน
ครับ อ่า
เออผู้กอง
เอาเบอร์โทรไหมลูกเบาโทรผู้กองมานะ ซึ่งหัวหน้าอยู่สพเลยสพ
นี้
มาเมื่อวานนี่ครับ
ผมก็ ผมมาบอกมาเฮ็ดให้ละมาจะเฮ็ดเอาได
แต่เอ็ดเข้าอยู่เรามามามาบอก
หูหูหูบอว่า
แล้วใครมาซื้อครับนี่
ฮะ
ของใครซื้อ
ผมขอน้ำพี่น้องได้ครับ
ไปของลุงบอกของไผโทรศัพท์ผู้ใด เดี๋ยวเพิ่งรับเดี๋ยวเพิ่งรับครับเอาไว้ก่อน
โทรศัพท์อยู่ไหน
ไงใส่
เว้นเราคุยกันครับนะได้ก็ได้
ของของลุงน้ำผมถือไว้ก่อนโทรศัพท์
กัน
บ่ถือก็บ่ไปซ้ายผมบ่โทษดอกบ่ให้ผมโทษกับผมก็บ่
ถ่ายน้ำค้าง ถ่ายถ่ายข้างล่างใช่ไหมครับพี่